มาตรงนี้กันต่อนะครับ หมายสวยๆครับ เป็นหมายที่แบบ ติดคลองแบบ ตรงข้ามกับคลองเลย เวลาน้ำขึ้นมาครับปลามันก็ขึ้นตามมา โดน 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 กำลังจะ โฆษณาหมายอยู่เลยเมื่อกี้นี้กัดก่อนละ กัดเกือบไม่ได้ตัวบอกได้คำเดียวว่าส่งไม่ทันครับมัน กดคันลงไปผมก็ ตัดสินใจวัดเลย ดีนะว่ามัน ยังไงอ่ะมันทรงเหยื่อมันทำให้ติดปลาง่ายอ่ะ นี่ครับ หยดยางแก้คันนะครับนิ้วหยดยางแก้คันเดี๋ยว เต็มปากเลยอ่ะดิ อ้วนตับ โอเคครับผม ไม้เดียวเลยรู้เรื่อง <laughs> สุดยอดมากครับผม